¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco.
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูมด แสนใจดีตลก กันเช่นเคยนะคะ ครูมดจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ หน่วย วันลอยกระทง ในหัวข้อเรื่อง วันลอยกระทง ตรงกับวันอะไร จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กบอกวันลอยกระทงตรงกับวันอะไร และวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูมดมีเพลงวันลอยกระทง มาให้เด็กฟัง กันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังเพลงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงวันลอยกระทงกันหนึ่งรอบค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ฟังเพลงกันไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปครูมดจะขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ลุกขึ้นยืนทุกคนเลยนะคะ พร้อมกับร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงวันลอยกระทงไปพร้อมกับคุณครูมดกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆ พร้อมแล้วยืนขึ้นเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
จากที่เด็กๆได้ร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงวันลอยกระทงไปแล้วนะคะครูมดก็มีคำถามอยากถามเด็กๆว่า ในเนื้อเพลงวันลอยกระทง พูดถึง อะไร เก่งมากค่ะเด็กๆในเนื้อเพลงวันลอยกระทง พูดถึง วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนอง เต็มตลิ่ง และมีคนมาลอยกระทง และคำถามต่อไป วันลอยกระทง ตรงกับวันอะไร เก่งมากค่ะเด็กๆวันลอยกระทง ตรงกับ วันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง และวันนี้นะคะครูมดนะคะมีรูปภาพวันลอยกระทงมาให้เด็กดูด้วยนะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้ว รูปที่หนึ่งค่ะ รูปที่สองค่ะ และรูปที่สามค่ะ เด็กๆรูปภาพนี้คือรูปภาพอะไร เก่งมากค่ะ รูปภาพนี้ คือรูปภาพลอยกระทง เด็กๆเห็นอะไรในรูปภาพนี้คะ เก่งมากค่ะเด็กๆรูปภาพที่เด็กๆเห็น คือรูปภาพคนลอยกระทง แม่น้ำ เพ็ญ เต็มดวง และเลขสิบสอง วันลอยกระทง ตรงกับวันอะไร เด็กเก่งมากเลยค่ะ วันลอยกระทง ตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ทำไม ต้องลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสอง เก่งมากค่ะเด็กๆเพราะว่าเป็นช่วงฤดูน้ำขึ้นเต็มฝั่ง เห็นสายน้ำชัดเจน ช่วงฤดูหนาวอากาศเย็นสบาย วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบสอง พระจันทร์เป็นอย่างไรบ้างคะ เก่งมากค่ะเด็กๆวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบสอง พระจันทร์จะเต็มดวงเห็นเงาพระจันทร์สวยงามในแม่น้ำ และวันนี้นะคะครูมดจะพาเด็กๆนะคะไปสำรวจรูปภาพวันลอยกระทงภายในบริเวณห้องเรียน เด็กๆพร้อมที่จะไปสำรวจ กับครูมดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปสำรวจกันเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ เดินสำรวจรูปภาพแล้วเด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างคะ ว้าว เด็กๆเห็นภาพเหมือนกับครูมดเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ รูปภาพที่เราเห็นกัน มีรูปภาพ ประเพณีลอยกระทง และครูมดนะคะ ยังมีรูปภาพวันลอยกระทง และรูปภาพประเพณีสำคัญของวันลอยกระทงนะคะ มาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจดูรูปภาพที่ครูมดนำมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูรูปภาพกันเลยค่ะเมื่อเด็กๆนะคะ ได้ดูรูปภาพแล้วนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆได้ดูรูปภาพนะคะ เด็กๆได้เห็นรูปภาพ คนลอยกระทง แม่น้ำ เดือนเพ็ญเต็มดวง และเลขสิบสองและวันลอยกระทงตรงกับวันอะไร เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ วันลอยกระทงตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง กิจกรรมต่อไปนะคะครูมดมีเกมสนุกๆนะคะ มาให้เด็กได้เล่นกันด้วยนะคะ คือเกมภาพตัดต่อวันลอยกระทง วิธีการเล่นเกม เด็กๆคะ คุณครูมดนะคะ จะมีชิ้นส่วนรูปภาพวันลอยกระทงนะคะ เด็กๆจะต้องทำไมคะ จะต้องรู้จักสังเกตลักษณะรูปภาพนะคะ ที่มีลักษณะที่สัมพันธ์กันนะคะนำมาต่อกันให้เป็นรูปภาพวันลอยกระทงที่สมบูรณ์นะคะเด็กๆ เด็กๆคะ พร้อมที่จะไปเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุข
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆเล่นเกมเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆคะ เกมที่เด็กๆเล่นไปแล้ว มีรูปอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เกมที่เด็กเล่นไปนะคะ มีรูปภาพ วันลอยกระทง รูปภาพคนลอยกระทง รูปภาพเพ็ญเต็มดวง และรูปภาพกระทง กิจกรรมต่อไปนะคะครูมดนะคะมีใบงานระบายสีภาพวันลอยกระทง มาให้เด็กด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีภาพวันลอยกระทงเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืม นำผลงานของเด็กๆนะคะ มานำเสนอในชั่วโมงกิจกรรมสอนเสริมออนไลน์กันด้วยนะคะเด็กๆครูมดและคุณครูคนอื่นๆนะคะรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะครูมดได้ให้ความรู้กับเด็กๆในหน่วยอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆในหน่วย วันลอยกระทง เรื่องอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะ เรื่องวันลอยกระทง ตรงกับวันอะไรนั่นเองใช่ไหมคะ และเด็กๆทราบไหมคะ วันลอยกระทงตรงกับวันอะไร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันลอยกระทง ตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือ วันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบสองนั่นเอง วันนี้หมดเวลาของคุณครูมดแล้ว คุณครูมดขอให้เด็ก เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับหน่วยลอยกระทงนะคะ สวัสดีค่ะ